นี่ครับพี่น้องครับ ผมเทออกมาแล้วครับ จะได้ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าผมก็ เลี้ยงได้บ่ดีนะครับ ก็ เฮาก็บ่ได้ตัดท่อน ให้มัน สั้น นะครับพี่น้องครับ ก็ ถ่านก็ยังเป็นก้อนเป็นอย่างคือเก่าอยู่ล่ะครับ เทออกมาแล้วก็ กะ ไม้ดีไม้สุกนะครับ สุกดีเป็นถ่านดีได้คุณภาพครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ที่กำลังติดตามครับ มื้อนี้ก็ มาพบกับ คอคนเอาถ่านครับ ผม มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็คือ มื้อนี้ผมจะเผาเตาถ่านซูเปอร์ซันแบบ หุ้มชนวนเซรามิกไฟเบอร์นะครับ แต่ว่าผมจะเอาเศษไม้ไอ้ที่กองอยู่ด้านหลังผมนี่พี่น้องครับนี่ เอามาเผาให้พี่น้องเบิ่งก็คือ ผมได้ เอาใส่ถังไว้บางส่วนแล้วครับ นี่พี่น้องครับ ผมได้เก็บใส่เป็นบางส่วนแล้วครับ มีทั้งท่อนใหญ่ท่อนน้อยนะครับ แต่ไม้พวกนี้มันจะยัดได้บ่เต็มถังดอกนะครับ เพราะว่ามัน บิดมันโค้งมันมีช่องว่างหลายบ่คือเฮาตัดไม้ ยูคานะครับ หรือไม้สั้นให้มัน ท่อนสั้น มันจะตรงกว่าหรือมันจะจัดเรียงได้ง่ายกว่าครับ เดี๋ยวผมขอ จัดการฟืนให้เต็มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงครับ ครับผมพี่น้องครับ ผมก็เรียงฟืนได้ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอา ฝาปิดนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ นะครับ ผมก็จะใช้ขี้โคลนครับ ปิดซีล ตรงข้างฝาปิด แล้วก็เอาทรายรัดมันนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจุดให้พี่น้องเบิ่งครับ แล้วก็ มาเบิ่งว่าผมมื้อเนี้ยผมจะ จุดเวลาจักโมงครับ แล้วก็ แก๊สมันจะคาย ถังตัวนี้จะคายแก๊สฟืนธรรมชาติฟืนแบบ เฮาบ่ได้เตรียมหยังเลยครับ ก็คือเก็บมาเผาเนี่ย มันจะคายแก๊สในใช้เวลาโดนปานใดครับ เบิ่งเลยครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเริ่มจุดกับ ตอนนี้นะครับ เวลาเที่ยง 46 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจุดเตาแล้วก็ มาทาเบิ่งกันครับว่า จะใช้เวลาดนปานใดครับ เพื่อมันจะคายแก๊สนะครับ ก็จุดแบบ ง่ายๆบ้านๆเราเลยครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใช้เตาจรวดนะครับพี่น้องครับ ก็คือหนึ่งผมจุดก็คือผมแค่ หันหน้าเตาไปทางที่มีลมผ่านแค่นั้นเองครับ แล้วก็ที่เหลือก็ กระบวนการนี้ก็ให้ธรรมชาติแล้วครับจัดการมันเองครับ โดยหลักการของมันก็ มาท้าเบิ่งครับผมจุดที่ 12:46 นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็ จะ คอยเติมฟืนไปเรื่อยๆครับ ก็บ่ได้เล้งมันก็ อย่างมากมายครับก็ อยากให้พี่น้องเบิ่งว่า เอามาจุดแบบบานๆเฮาบ่ได้มีหยังมากมายบ่ได้มีอุปกรณ์หยังมากมายก็ มีแค่ตัวครอบ ฐานครอบนี่ครับแล้วก็ให้อากาศมันเข้าทางเดียวครับ ดูดขึ้นกับช่องที่เติมฟืนเนี่ย แล้วก็ อากาศก็ทางมีความร้อนกันระบายออกได้ทางเดียวคือทางนี้ครับ ก็มาเบิ่งครับว่ามันจะใช้เวลาดนบันไดครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่อุปกรณ์เสริม วางให้ตรงครับแค่นี้แหละครับแล้วก็ เอาทรายมาปกอีกหน่อยหนึ่งครับ จะเป็นชนวน ธรรมชาติอีกอันนึงครับ เอาละครับผม ครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้กับเวลา 13:55 นาทีนะครับ ผมติดเตาเวลา 12:46 นาทีก็ ชั่วโมงกับอี เกือบ10นาทีอะครับ11นาทีมั้ง ก็ มาเบิ่งกันเลยครับฟังเสียงกันเลย เริ่มคายแก๊สแล้วนะครับ เตาตัวนี้เริ่มคายแก๊สแล้วนะครับ แต่ว่ายังคายแก๊สบ่เต็มที่นะครับพี่น้องครับก็ เริ่มคายแก๊สออกมาแล้วครับเพราะว่า ฟังจากเสียงนะครับ จะเป็นเสียงที่ แก๊สที่ คายออกมาแล้วก็ เผาไหม้กับไฟนะครับ เนี่ยฮะ ก็เปลวไฟกับมื้อนี้ก็ลมค่อนข้างแห้งครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาบ่ถึงชั่วโมง20นาทีนะครับเตา รอบนี้ก็ ชั่วโมง10นาทีกว่าๆนี่ก็ เริ่มคายแก๊สแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องจะเห็นว่ามีควันก็คือ มื้อนี้ผมติดเตาขนาดเล็กของผมนะครับแต่ว่าไฟมันยังติดบ่ดีผมก็เลยต้อง เปิดด้านข้างไว้ครับเพื่อยังบ่ เพื่อบ่ให้ไฟมันดับครับ กลับมาสนใจเตาเฮาดีกว่าครับเตาซูปเปอร์ซันเฮา ตอนนี้ก็ คายแก๊สแล้วครับแต่ว่ายังคายแก๊สบ่เต็มที่ครับก็ ถือว่าคายแก๊สเร็วอยู่ครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับก็คือมื้อนี้ก็ ดังที่พี่น้องได้เห็นนะครับผมก็จุดเตาไปละก็คายแก๊สเรียบร้อยแล้วครับก็ ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกับประมาณ10นาทีครับรอบนี้ก็เริ่มคายแก๊สออกมาแล้ว ผมอยากแนะจังซี่ครับพี่น้องครับก็คือว่า บ่แม่นว่าเตาผมดีหรือว่าเตาผู้อื่นบ่ดีนะครับก็คือ สิ่งที่ว่าเป็นหยังมันคือคายแก๊สเร็วกับคายแก๊สช้าก็คือหนึ่ง เตาที่ทุกสร้างเฮ็ดมาผมคิดว่าดีคือกันหมดนะครับแต่ว่า เรื่องของเรื่องก็คือ คนที่เอาไปเผากับพี่น้องก็คือ เพิ่นเตรียมไม้เตรียมวัตถุดิบเนี่ยมันแห้งส่ำใดมันพร้อมส่ำใดครับ คันมันแห้งแต่ว่ามันชิ้นใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาหลายแน่ ของผมก็มีทั้งใหญ่ทั้งน้อยก็ปนกันครับแต่ว่าผมก็ได้เข้าใจหลักการมันก็เลี่ยงไม้ ส่วนใดที่มันอยู่เป็นไม้น้อยเราก็ไว้ด้านใต้ครับด้านล่างก็คือ ชิ้นใหญ่แน่ก็ไว้ด้านบนแล้วก็ เลือกขนาดครับจัดเรียงให้ดี ก็จุดไฟก็ ผมก็บ่ได้คุมไฟหยังมากมายนะครับก็คือ เบิ่งย่างเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆครับ เศษไฟมัน เชื้อไฟมันอ่อนเนี่ยเราก็เติมใส่ครับเพราะว่าผมก็บ่ได้ใส่ เตาจรวดครับแต่ ผมก็ใช้อาศัยทิศทาง ทางลมมาผมก็หันไปใส่ทิศทางลมครับพี่น้องครับ ก็ใช้ได้คือกันครับก็บ่ได้เกิดปัญหาหยังก็คือแค่เข้าใจหลักการวิธีการซื่อๆ เพราะว่า คันเฮาเข้าใจหลักการแล้วก็ทุกอย่างก็จะง่ายครับพี่น้องครับก็ คลิปนี้ผมก็ ขอแนะ ความรู้เล็กๆน้อยเพียงแค่นี้ก่อนครับก็คือ หวังว่าทุกท่านนะจะเอาไปปรับใช้นะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดคือผมทุกอย่างก็คือเฮามีอันใดก็ ใช้นั่นแหละครับซะก่อน ใช้ไอ้ของที่เฮามีนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด ค่อยไปหาอย่างอื่นมาครับ ก็เตรียมการให้ดีครับวางแผนเตรียมการให้ดีแล้วก็ทุกอย่างก็จะ ง่ายและก็สะดวกเร็วกับ ตัวคนเผาได้ที่สุดล่ะครับก็ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอฝากช่องคอคนเอาถ่านไว้นะครับ ก็ถ้าท่านใดชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำงานต่อไปครับมื้อ นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเลย ว่า มันจะได้ถ่านหลายเป็นคือคิดบ่ครับ ก็มาเปิดเบิ่งเลยครับมันจะเป็นยังไงครับถ่านทั้งมือนี้ ค่อนข้างจะแน่นนะครับ ออกแล้ว อ้าว เนี่ยครับพี่น้องครับ เป็นยังไงล่ะครับบานนี้เป็นแท้งดีป่ะครับ นี่คือถ่านที่ผมเผาเมื่อวานนะครับพี่น้องครับ ก็ เริ่มคายแก๊สอยู่เวลาชั่วโมงประมาณ10กว่านาทีนะครับ สภาพที่เห็นก็ นี่แหละครับพี่น้อง ถ่านเป็นแท่งสวยๆเลยครับ ก็คือผมใส่ทั้งก้อนน้อยก้อนใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ เนี่ยฮะก้อนใหญ่ๆก็ยังเป็นถ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเทออกแล้วก็เก็บ ใส่กระสอบเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับผมเทออกมาแล้วครับ ผมเทออกมาแล้วก็ ถ่านก็จะบ่ได้หลาย ปานใดนะครับบ่ได้หลายเท่าที่ควรเพราะว่าหนึ่งก็คือ ไม้มัน บิดมันงอนะครับมันคดโค้งไปมา ก็ จะได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าผมก็ เลี้ยงได้บ่ดีนะครับ ก็ เฮาก็บ่ได้ตัดท่อน ให้มัน สั้น นะครับพี่น้องครับก็ ถ่านก็ยังเป็นก้อนเป็นอย่างคือเก่าอยู่ล่ะครับ เทออกมาแล้วก็ ไม่ดีไม่สุกนะครับ สุกดีเป็นถ่านดีได้คุณภาพครับ ก็ สำหรับเตาซูปเปอร์ซันของช้างบ้านๆนะครับ ก็ลองเอาไปพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองเอาแบบนี้ลองไปเผาเบิ่งครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใด ท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็นก็หรือว่า สนใจ แบบที่ผมใช้ก็ ติดต่อหาผมได้ครับ ช่างดำครับ